สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับก็วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะครับมาดูบั๊กใน CSS นะฮะที่นักพัฒนาเว็บไซต์มือใหม่เนี่ยพากันกุมขมับนะครับแล้วไม่รู้วิธีแก้นะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างโค้ดกันเลยนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมจะมี header ซึ่งตรงนี้ผมจะอ้างอิงจากโค้ดนะครับที่มันมีปัญหานะอ่ะอย่างเช่นตรงนี้เขาวางโครงสร้างตามนี้นะครับ header แล้วข้างในเนี่ยจะมี โลโก้นะครับอ่ะอย่างเช่นตรงนี้เป็น โลโก้แล้วกันนะครับ จากนั้นก็จะมี UL นะครับ แล้วก็ข้างใน UL จะมี li นะครับ มี tag a อ่ะ อันนี้เป็นเมนู1นะครับ 2 3 แล้วก็จะมี UL อีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ มีเมนูสัก 5 ตัวนะครับผม โอเค จากนั้นเนี่ยมาเขียน CSS กันนะครับ ผมก็จะมี การ reset นะฮะ ค่าเริ่มต้นของเบราว์เซอร์นิดนึง นะครับผม จากนั้นเนี่ยก็ผมจะเข้าถึง header นะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดนะฮะ height นะครับ 600 พิกเซลนะครับ แล้วก็จะมี background color เป็นสีเหลือง ทีนี้นะครับผมปัญหาตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นเวลาที่ทุกคนเนี่ยอย่างเช่น ก็คือทุกคน เข้าถึงโลโก้ใช่ไหมนะครับผมทุกคนเข้าถึงโลโก้ ปึ๊บนะฮะ แล้วทุกคนต้องการที่จะขยับโลโก้ด้านบนลงมาด้านล่างเนี่ยอย่างเช่นเราใช้ margin top นะครับประมาณ 50 พิกเซลนะครับผมมาดูผลลัพธ์กันนะฮะ ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมว่า มันมีบั๊กเกิดขึ้นตรงนี้ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือแค่ขยับโลโก้จากด้านบนลงมา แต่ตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ามันดันด้านบนลงมาเลย ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่ต้องการถูกปะ สิ่งที่เราต้องการคือถ้าผมยกตัวอย่างการใช้ padding เนี่ย เราต้องการแบบนี้ถูกไหมฮะ ตรงเนี้ยปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าการใช้ margin top เนี่ยนะครับ ก็คืออย่างเช่นตรงเนี้ยเราใช้กับ div ตัวนี้ใช่ไหม คือหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า margin top เนี่ยมันคือเป็นการกำหนดระยะห่างด้านนอกของกล่องใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยเวลาเราทำอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเกิดบั๊กอย่างนี้ขึ้นนะ ดังนั้นวิธีแก้ก็คือใช้ overflow hidden นะครับ ปึ๊บ เห็นป่ะทุกคนจะแก้ปัญหานี้ได้ทันที นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาที่หลายคนที่เพิ่งมาหัดเขียนเว็บเนี่ยนะครับ ก็มักจะเจอปัญหา margin bug นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าบั๊กหรือเปล่า แต่ก็น่าจะเรียกว่าบั๊กแหละ เพราะว่าเนี่ยตามที่เราเห็นนะครับเนี่ยเราต้องการ แบบนี้ใช่ไหม แต่พอเราไปกำหนด margin โดยที่ไม่ได้ใช้ overflow hidden ที่ parent element เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหานี้ขึ้นนะครับ ดังนั้นจำไว้เสมอ ถ้าเกิดเราไปเจอปัญหานี้นะไปเจอบั๊กนี้เกิดขึ้นเวลาที่เราเขียนเว็บเนี่ย ก็ให้แก้แบบนี้นะครับอ่ะจากนั้นก็เดี๋ยวผมอาจจะกำหนด display เป็น flex นะครับ เพื่อให้มันขึ้นมาต่อกัน แล้วก็ justify content space between นะครับผมเห็นปะ แล้วก็เดี๋ยวผมเข้า UL นะฮะ เข้าถึง UL กำหนดเป็น flex นะครับ เห็นปะแล้วก็ตัว UL เนี่ยผมก็เหมือนกันครับ ใช้ margin top ลงมา 50 พิกเซลนะครับ เพราะเราต้องการ ระยะห่างด้านบนใช่ป่ะ ทีนี้ header ผมอาจจะมี padding สัก 2 rem ให้มันมีระยะห่างประมาณนี้นะครับ จริงๆ เดี๋ยวมันห่างกันไป สัก 30 ดู 20 นะครับผม3จริงๆ สัก 10 ก็พอนะ เออ นะครับผม เพราะว่ามันจะบวกตัวpadding ไปอีก จริงๆ padding สัก 1 rem นะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ซ้ายขวาสัก 2 rem นี่นะฮะ เราก็จะได้เป็น navigation bar ที่มีเมนู 3 ตัวแบบนี้นะครับ ดังนั้นจำไว้เสมอนะ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยไม่อยากจะเจอบั๊กนี้ คือทุกครั้งอ่ะที่ทุกคนมีการสร้างตัว parent element ใช่ไหมครับ แล้วข้างใน parent element คือพวก child element เนี่ย แล้วเราต้องมีการใช้ margin ใช่ปะก็จำไว้ว่ากำหนดไว้ได้เลยนะครับ ตัว overflow hidden เนี่ย แล้วก็ทีนี้ผมมายกอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูอีก อย่างเช่นทุกคนมี section นะครับ อันนี้ก็กรณีเดียวกัน แล้วทุกคนมี title นะครับ section title นะครับ แล้วก็จะมีเป็นdiv มีข้อความนะครับแบบนี้นะ ทีนี้ผมก็จะ style ตัว section ตรงนี้นะครับผม ก็มี height นะครับสัก 500 พิกเซล background color เป็นสี สีนี้แล้วกัน ฟอนต์ข้างในเป็นสีขาวนะครับ เอ้ยจริงๆ เดี๋ยวเอาเป็นสีดำนั่นแหละนะครับ นี่นะครับ ผมมี section ทีเนี้ยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะ ให้ title เนี่ยนะครับ มันขยับ ไม่ให้มันชิดด้านบนนะฮะ เราก็เข้าถึงลองเข้าถึง title นะ มันจะเกิดปัญหาเดียวกันเลยถ้าเราใช้ margin top สักประมาณ 30 พิกเซล ทุกคนจะเห็นว่าเกิดปัญหาเดียวกันเลย ก็นี่ครับใช้ วิธีเดียวกันเหมือนเดิมเลยก็คือกำหนด overflow เป็น hidden นะครับผม ก็จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับผมก็เชื่อว่าเทคนิคนี้นะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับ เวลาไปเขียนเว็บแล้วเจอปัญหาเนี่ย ก็ปัญหาบั๊กในส่วนของ margin top เนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมใช้ overflow hidden ได้เลยนะครับ มันก็จะแก้ปัญหานี้ ผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผม หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ